เรื่องภาษีนี่จริงๆแล้วทั่วโลกเขาก็มีนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยมีการเก็บภาษีที่ไหลซับไหลซ้อนมาก รัฐบาลเราเนี่ยเราส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าจะใช้วิธีมีส่วนลดภาษี ตอนนี้คือรัฐบาลเรามีส่วนลดอันนี้เนี่ยเอาไปให้กับบริษัทที่นำเข้า เรางงอะนะครับ ก็คือเงินที่ให้เนี่ยอาจจะเป็นเงินแสนหนึ่งแสนห้าหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยไปให้กับผู้นำเข้า เหตุผลก็คือบ้านเราเนี่ยมีการเก็บภาษี เรื่องภาษีนี่จริงๆแล้วทั่วโลกเขาก็มีนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยมีการเก็บภาษีที่ไหลซับไหลซ้อนมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆอธิบายกันแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยเรามีภาษีเขาเรียกว่าอากรขาเข้า เขามีวิธีคิดก็คือเขาเอาราคารถบวกกับราคาค่าประกันภัย แล้วก็ไปรวมกับค่าขนส่ง อันนี้เนี่ยเขาคิดภาษีอากรขาเข้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ว่านะครับอันที่สองเขาเรียกภาษีสัมปทามิตเรื่องนี้เนี่ยผมจะไม่เข้ารายละเอียดอะเพราะว่าทำยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจได้นะครับ เอาเป็นว่าภาษีสัมปทามิตเนี่ยมีวิธีคิดตามนี้ก็แล้วกัน ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องยนต์ด้วย อันต่อไปนะครับมีภาษีมหาดไทยด้วย มหาดไทยก็คือเป็นภาษีเหมือนภาษีชาวบ้านนี่แหละ เสียไปเพื่อรักษาถนนหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไป ตรงนี้เนี่ยยังไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดกันง่ายๆ รถคันหนึ่งเนี่ยสมมุติตก หกแสนเจ็ดหมื่น เมื่อรวมภาษีต่างๆแล้ว สองล้านหกแสนแปดหมื่น บาท แล้วก็รวมแวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตกลงราคาทั้งหมดเนี่ยที่ตะกี้ผมบอกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับ มันสรุปที่เมืองไทยก็คือราคา สองล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท อันนี้แหละครับคือความแตกต่างที่ทำให้ราคารถบ้านเราเนี่ยแพงกว่าที่เมืองนอก จีนกับไทยเนี่ยคนไทยก็มีข้อตกลงกับเขา ถ้าเราคิดภาษีเป็นศูนย์ของเราส่งไปเขาก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าเราจะส่งของไปขาย ผักผลไม้ทุเรียนอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อทำให้ราคาต้นทุนมันต่ำ คนจีนจะได้ซื้อเยอะๆนะ แต่ไอ้ข้อกำหนดกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้ระบุว่าเป็นสินค้าอะไร รถยนต์อยู่ในข่ายนั้นด้วยพอเขามีการส่งรถเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยก้อนแรกภาษีที่ต้องเสียบ้านเราเนี่ยเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้เปรียบ เพราะว่าคนอื่นประเทศอื่นที่ส่งของมา มันยังมีภาษีอยู่ ประเทศอื่นงงหมดเลย ญี่ปุ่นก็เลยต้องมาขอเราเหมือนกัน เฮ้ยต้องลดให้หน่อยนะ เพราะว่าไปศูนย์เปอร์เซ็นต์กับจีนเนี่ย ก็เลยต้องลดบางส่วนให้ญี่ปุ่น บางส่วนให้ฝรั่ง มันก็ทำให้ภาษีโดยรวมของประเทศเราเนี่ยเสียหายว่างั้นเถอะนะ คือรัฐบาลก็ไปลดภาษีลงก็ทำให้รถที่เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยซึ่งจริงๆต้นทุนสูงกว่ารถสันดาปภายในนะครับ ราคาก็ไม่แพงอย่างที่กลัวกัน รถไฟฟ้านี่นะครับเขาแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ก็คือรถไฟฟ้าที่เป็นไฮบริด รถไฟฟ้าที่เป็น plug-in hybrid และสุดท้ายก็คือรถไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่ สามประเภทที่ว่านี้นะครับก็เอาขนาดเครื่องยนต์เป็นหลักเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยยังไม่อยากพูดถึง เพราะว่ามันเป็นนโยบายที่ยังไม่แน่นอน เป็นอะไรที่ต้องรอดูก่อนว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยเขาคิดยังไง แล้วเขาจะปรับขึ้นหรือเปล่า หรือยังลดให้ต่ำลงเหมือนเดิม นะครับ คือถ้าเรามองแล้วตอนนี้นะครับ รัฐบาลเราเนี่ยเราส่งเสริมให้มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าจะใช้วิธีมีส่วนลดภาษี ตอนนี้คือรัฐบาลเรามีส่วนลดอันนี้เนี่ยเอาไปให้กับบริษัทที่นำเข้า เรางงอะนะครับ ก็คือเงินที่ให้เนี่ยอาจจะเป็นเงินแสนหนึ่งแสนห้าหรือเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยไปให้กับผู้นำเข้า แล้วก็ให้ผู้นำเข้าเนี่ยไปตัดสินใจเองว่าอันนั้นจะเอาไปลดราคา หรือว่าจะเก็บเอาไว้ บางบริษัทเนี่ยบอกว่าเอาคืนไปให้คนเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเป็นต้นทุนที่เขาใช้สร้างโรงงาน แต่ละคนทำไม่เหมือนกัน บางยี่ห้อให้ให้ประชาชนคืนไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย รถเขาก็จะมีราคาถูก ก็จะขายขายได้มากหน่อยทำนองนี้นะครับ แต่บางบริษัทก็อย่างที่บอกชักไว้บางส่วนสำหรับทำโรงงาน ก็เป็นต้นทุนของเขาอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าที่จริงไม่ค่อยถูกต้องนะครับ สิ่งที่รัฐบาลควรทำเนี่ยก็คือถ้ารัฐบาลมีงบประมาณที่จะให้คืนกับ ผู้ที่ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยหลายประเทศในโลกใช้วิธีนี้ก็คือว่าคืนเป็นเงินให้เลย สมมุติแสนหนึ่งแสนห้าหรือสองแสนอะไรก็ตาม คืนกับประชาชนโดยตรง ส่วนทางผู้ประกอบการเนี่ยที่จะได้ก็คือส่วนลดภาษีอย่างที่บอกเนี่ยครับ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ทำให้รถราคาถูก คนใช้เยอะก็ขายขายรถได้ ผมว่าตรงนี้เนี่ยถ้าทำอย่างนี้มันจะตรงกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามองตามหลักตรรกะนะครับ รถไฟฟ้ากับรถสันดาปภายในเนี่ยต้องวิ่งบนถนนเหมือนกัน ถ้าถนนเสียหายเนี่ยเราไปลดภาษีเรื่องนี้เนี่ยและรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมถนน มันก็กลายเป็นว่าคนที่ใช้รถสันดาปเนี่ยซึ่งไม่มีส่วนลดเหล่านี้เนี่ยเป็นคนจ่ายค่าซ่อมถนน ซึ่งผมว่าไม่ค่อยถูกต้อง ถ้าจะมีอะไรที่ให้เนี่ยให้ตรงๆกับผู้บริโภค หรือให้ตรงๆกับบริษัท ไปเลยนะครับ โดยที่ตั้งไว้เลย ห้า ปีหรือ เจ็ด ปีหรือ สิบ ปีก็ตามเนี่ยหมดก้อนนั้นหมดกันทำนองนี้นะครับ แต่ว่าถ้าลดแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ยังไม่แน่นอนอีกว่าอาจจะมีประกาศว่ายืนราคาที่ลดเอาไว้ แต่ถนนมันเสียหายทุกวันน่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่าเอาให้เกิดความยุติธรรมหน่อย ทำถนนเสียหายก็ต้องเอาเงินภาษีเนี่ยเอาไปเอาไปซ่อม ซึ่งตรงนี้ถ้าถ้ามีส่วนลดขนาดนี้เนี่ยผมว่า กลายเป็นคนที่ใช้รถสันดาปต้องมาจ่ายแทนไม่ยุติธรรมครับ